ทักทายพี่น้องเบิดสุผู้สุคนค่ะ มื้อนี้สาวน้อยมาทำการลอกคลองไส้ไก่นะคะพี่น้องค่ะ เป็นคลองไส้ไก่น้อยเนาะ สาวน้อยมาถากถางหญ้าค่ะนี่ค่ะ แล้วก็สิลอกคลองสิขุดค่ะพี่น้องค่ะ เพราะว่าสาวน้อยสิทำการเลี้ยงปลาใส่ในบ่อนี้เนาะ ตรงนี้เป็นคลองเดิมนะคะ เป็นคลองเดิมอยู่แล้ว บ่าวงมซาวเพิ่นขุดไว้จ้ะ แต่ว่าเพิ่นขุดบ่เลิกปานใดเนาะ บ่าวงมซาวเพิ่นขุดไว้บ่เลิกปานใด สาวน้อยก็เลยมาทำการสิลอกใหม่ค่ะพี่น้องค่ะ นี่ สาวน้อยถางหญ้าออกแล้ว แล้วอันนี้เฮาก็ลอกใหม่ แล้วเฮาก็สิขุดใหม่ค่ะ ตรงนี้เป็นบ่อกบค่ะ เป็นบ่อกบ เป็นบ่ออนุบาลลูกกบเฮาแต่ก่อนเนาะ น้ำแห้งหมดละ ผ้ายางน่าสิรั่วค่ะ มีการรั่วน้ำก็เลยแห้งเนาะ ผักตบก็กำลังสิตุยค่ะ สาวน้อยก็สิมารื้อออกเลยค่ะ สาวน้อยสิมาทำการรื้อ แล้วก็สิขุดใหม่ค่ะ นี่ค่ะ สาวน้อยกำลังเริ่มขุดค่ะพี่น้องค่ะ กำลังเริ่มขุดเนาะ ดีแต่เป็นดินทรายค่ะ ก็เลยขุดง่ายจักหน่อย นี่สาวน้อยสิทำการลอกค่ะ สาวน้อยก็สิทำการหุบหญ้านี้ออกไปก่อนค่ะ เคลียร์พื้นที่ซะก่อนเนาะ เฮาสิหุบออกไปไว้ทางนอกบ่อค่ะ แล้วเฮาจะค่อยสิทำการไปเก็บกวาดอยู่ข้างนอกเนาะ นี่สาวน้อยสิหุบออกเลยจ้า หุบออกเลยค่ะ เดี๋ยวสาวน้อยสิตามไปเก็บทางนอกเนาะ เพราะว่าทางนอกก็ฮก เดี๋ยวเฮาสิทำการเก็บกวาดทางนอกนำคือกันค่ะ อันนี้เฮาก็สิหุบออกไปคือกันค่ะ ฮกหลาย เพราะว่าปะให้ฮกมาโดนแล้วเนาะ เพราะว่าบ่อนี้บ่าวงมซาวเพิ่นบ่ค่อยให้สาวน้อยได้พัฒนาค่ะ เพราะว่าแต่ก่อนเพิ่นย้านนกมางับน้องกบเนาะ แต่เดี๋ยวนี้น้องกบก็สิลงไปอยู่ในบ่อที่มีน้ำหมดแล้วค่ะ ผักตบเฮาเริ่มใหญ่ค่ะ นี่สาวน้อยให้เบิ่งค่ะ นี่จ้า อันนี้ก็เป็นบ่อกบน้อยๆนะคะ เป็นบ่อน้อยหนึ่งที่ว่ามีกบที่เฮาผสมพันธุ์แล้วเฮาปล่อยเพิ่นไว้อยู่ในนี้เนาะ เป็นลูกกบที่ว่าเฮาเพาะพันธุ์เองค่ะในบ่อนี้เนาะ แต่ว่าเฮาสิบ่ค่อยเห็นเพิ่นค่ะ เพราะว่าเพิ่นสิบ่ค่อยลึงกับเฮาปานใด กบบ่อนี้เนาะ เพิ่นสิบ่ค่อยลึงกับคนค่ะ เพิ่นก็สิบ่ค่อยออกมาให้เฮาเห็นเท่าใดค่ะ มีแต่เฮาให้อาหารเพิ่น เพิ่นก็สิพากันออกมากินค่ะ อันนี้ ทีนี้สาวน้อยก็สิเริ่มพัฒนาใหม่ค่ะ พัฒนาบ่อเนาะ ก็คือเฮาสิเลี้ยงปลาค่ะ สาวน้อยสิทำการพัฒนานี่แหละค่ะ นี่ สิเริ่มเฮ็ดไปเนาะ สาวน้อยก็สิค่อยๆทยอยเฮ็ดไปเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ค่อยๆพัฒนาไปทีละเล็กละน้อยเนาะ สาวน้อยสิเลี้ยงหยัง หรือสิปลูกหยังก็สิค่อยๆเรียนรู้แล้วก็พัฒนาไป ก็ฝากพี่ฝากน้องเป็นกำลังใจให้กันค่ะ สำหรับคลิปนี้สาวน้อยก็พาพี่พาน้องมาทำความสะอาดคลองค่ะ <laughs> มาพัฒนาคลองเฮาเนาะ พัฒนาคลองในบ่อกบค่ะ เพื่อที่ทำการเลี้ยงปลา ก็ฝากพี่ฝากน้องเป็นกำลังใจให้กันคือเก่าเด้อค่ะ เดี๋ยวพ้อกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้สาวน้อยสิขออนุญาตทำความสะอาดต่อซะก่อนเนาะ เดี๋ยวพ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อ สำหรับคลิปนี้ไปละ บ๊ายบาย